ถ้าประชาชนไม่มีที่พึ่ง ไม่มีผู้ใดเอาใจใส่ พอพึ่งทางราชการไม่ได้ ก็ต้องหันไปพึ่งผู้กว้างขวางผู้มีอิทธิพล จึงเป็นหน้าที่ของทางราชการที่จะปฏิบัติงานเพื่อให้การบริการของราชการได้เข้าถึงประชาชน โดยทั่วถึงและทำด้วยความสุจริต พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล เสียงของประชาชน ทุกคนนั้นมีความหมาย
รายการสวัสดีบางแสน
รวมพลังร่วมแรงร่วมใจ ร่วมกัน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมแม็กกี้ปรชญาประหยัดในรายการสวัสดีบางแสนกันเช่นเคยครับในวันนี้เจอกันในช่วงเช้าเลยครับคุณผู้ชมแม็กกี้พาคุณผู้ชมนะมาพบกับอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆของเทศบาลเมืองแสนสุขที่เพิ่งมีการจัดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ครับในวันอาทิตย์ที่ สามสิบ พฤศจิกายนครับนั่นก็คือโครงการเทศบาลเมืองแสนสุขร่วมใจปั่นจักรยานเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบเจ็ด พรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ห้า ธันวามหาราชครับผมซึ่งมีการจัดขึ้นนะครับในส่วนของการปั่นจักรยานเริ่มต้นสตาร์ทครับที่เทศบาลเมืองแสนสุขไปที่อ่างเก็บน้ำบางพระแล้วก็กลับมาที่เทศบาลเมืองแสนสุขเป็นระยะทาง ห้าสิบเอ็ด กิโลเมตรภาพบรรยากาศจะเป็นอย่างไรครับเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันครับ
รายการสวัสดีบางแสน
ไข้เลือดออกอันตรายที่เราไม่ควรนิ่งเฉยเพื่อตัวคุณและคนที่คุณรักมาร่วมมือกันป้องกันและกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย เช่นเปลี่ยนน้ำแจกันทุกสัปดาห์ ทำลายแหล่งน้ำขังเราควรร่วมมือกันโดยมีเทศบัญญัติเทศบาลเมืองแสนสุขเรื่องควบคุมแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ด้วยความปรารถนาดีจากเทศบาลเมืองแสนสุข สามารถเข้าไปดูวิธีการทำได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แสนสุขซิตี้ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สู้กับยุงไม่ใช่เรื่องยาก คุณก็ทำได้ จากวัสดุที่หาได้ง่ายๆภายในบ้านคุณ เพียงคุณมีกระบอกฉีดน้ำ น้ำยาล้างจาน น้ำเปล่านำน้ำยาล้างจานผสมกับน้ำเปล่า แล้วบรรจุใส่กระบอกฉีดน้ำ แล้วนำไปฉีดในที่อับภายในบ้านคุณ หรืออีกหนึ่งวิธี เพียงคุณมีปี๊บใส่ขนมที่มีฝาปิด แล้วนำผ้าดำหรือถุงเท้าดำที่มีกลิ่นเหม็นใส่ลงไป แล้วนำปี๊บไปวางไว้ในบ้านที่เป็นมุมมืดๆ ตอนเย็นใกล้ค่ำแล้วเปิดฝาปี๊บทิ้งไว้ แล้วตอนเช้าก็ทำการปิดฝาปี๊บ แล้วนำปี๊บที่มียุงไปตากแดดจนตาย เพียงเท่านี้คุณก็จะสามารถชนะยุงลายได้อย่างหายห่วง ยังมีอีกหลายวิธี สามารถเข้าไปติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แสนสุขซิตี้ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ด้วยความปรารถนาดีจากเทศบาลเมืองแสนสุข
ปริมาณขยะในเขตเทศบาลเมืองแสนสุขมีปริมาณเฉลี่ยมากถึง เก้าสิบ ตันต่อวัน และมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นขยะประเภทพลาสติกและโฟม
เราเหลือเวลาเพียงแค่ ห้า ปีเท่านั้นสำหรับพื้นที่ฝังกลบขยะ ถ้าพวกเราไม่ช่วยกันลดหรือคัดแยกขยะ
โฟมเนี่ยทำมาจากพลาสติกหรือโพลิเมอร์ จะส่งผลโดยตรงต่อระบบประสาทส่วนกลาง มีผลต่อตับได้นะคะ บรรจุภัณฑ์ชานอ้อย บรรจุภัณฑ์จากทำจากวัสดุธรรมชาตินะคะ
โฟมเป็นภาชนะที่มีอันตรายนะครับ เพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วนะครับ ที่ชายหาดบางแสนเราจะต้องเป็นชายหาดที่ปลอดโฟม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ไม่อยากเอาชีวิตไปเสี่ยงกับมะเร็ง เลิกใช้กล่องโฟมบรรจุอาหารกันเถอะ ด้วยความปรารถนาดีจากเทศบาลเมืองแสนสุข โครงการรณรงค์ลดการใช้โฟมในชายหาดบางแสน
พวกเราบางสิบหมื่นจะใกล้กันมากขึ้น เทศบาลเมืองแสนสุขกับโครงการใหม่ บางแสน Wi-Fi City อินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูง ให้บริการฟรี ติดต่อสื่อสารกันได้ทุกที่ทุกเวลา บางแสน Wi-Fi City บริการใหม่ บริการฟรี บริการดีเพื่อชาวบางแสน
ชาวแสนสุขพร้อมจะสุขแสนไปกับเมืองแสนสุขหรือยัง พบปัญหาหรือต้องการร้องเรียนเพียงกด หนึ่งหนึ่งสามสอง โครงการสายด่วนจากเทศบาลเมืองแสนสุข เรายินดีรับฟังปัญหาและข้อร้องเรียนต่างๆ พร้อมให้บริการสาธารณะ รวดเร็ว ทั่วถึง สายด่วน หนึ่งหนึ่งสามสอง ทุกปัญหาเรามาร่วมกันแก้ เพื่อเมืองแสนสุขของพวกเรา
รายการสวัสดีบางแสน
ครับคุณผู้ชมครับกิจกรรมในวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรและได้รับการตอบรับเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้เรายืนอยู่ผู้ที่จะพูดคุยกับเราในหัวข้อนี้ประเด็นนี้แล้วครับสวัสดีครับแนะนำตัวเลยครับท่านครับ
ครับผมอุดมมิ่งเจริญพรนะครับ ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขครับ
ครับผมกิจกรรมในวันนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรครับ
ครับก็เกิดจากการดำริของท่านนายกณรงค์ชัยคุณปลื้มครับว่าเราจะทำอะไรดีๆ เพื่อพ่อหลวงของเรานะก็เลยได้คิดโครงการปั่นจักรยาน เพื่อให้พี่น้องชาวจักรยานเนี่ยได้มาออกกำลังกายกันด้วย แล้วก็ได้มาปั่นเพื่อทำความดีให้กับพ่อหลวงของเรานะครับ วันนี้นะครับก็ได้ผลตอบรับเป็นที่ น่าพอใจแล้วเกินคาดครับเดิมทีเราตั้งเป้าไว้ประมาณ ห้าหกร้อย นะก็วันนี้ ถั่วเฉลี่ยแล้วก็ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย นะก็ถือว่าเกินเป้ามากเลยนะก็พ่อแม่พี่น้องนะครับที่ได้ร่วมกันปั่นจักรยานไม่ว่าจะเป็นชมรมต่างๆนะฮะแล้วก็พวกที่ปั่นอิสระเนี่ยนะครับก็ถือว่าวันนี้เราได้มาทำความดีให้พ่อหลวงของเรานะครับนะการทำความดีเนี่ยทำอะไรก็ได้ที่ไม่ผิดศีลธรรมแล้วก็ มาสร้าง ไอ้ก็เรียกว่าสุขภาพร่างกายของเราด้วยแล้วก็ทำให้พ่อหลวงของเรามีความสุขด้วยนะครับ
ครับผมในวันนี้ในเรื่องของการบริการดูแลต่างๆของเทศบาลเมืองแสนสุขนะครับมีส่วนไหนบ้างครับ
อ๋อวันนี้ก็จะมีขลุกขลักนิดนึงครับจุดแรกเนี่ยการบริการน้ำเนี่ยจะผิดพลาดไปนิดนึงครับเพราะว่า น้ำเนี่ยเรา นำไปประมาณแปดร้อยขวดนะวันนี้แต่ว่า ผู้ที่มาปั่นเนี่ยเกินเกินเกินพันขึ้นไปก็น้ำตรงนั้นก็จะขลุกขลักนิดนึงอันนี้เราก็จะเก็บมาเป็นตัวอย่างนะครับ ปีหน้าถ้ามีโอกาสได้จัดอีกเราก็จะเอาตรงนี้มาแก้ไขในส่วนที่บกพร่องเพราะว่าปีนี้เราจัดเป็นปีแรกนะก็จะมีอะไรขาดตกบกพร่องบ้างนิดหน่อยแต่ก็ไม่มากครับนะ
ครับผมถือว่าเป็นการจัดกิจกรรมครั้งแรกของการปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติแต่ก็ประสบความสำเร็จนะครับในเรื่องของรถพยาบาลในเรื่องของนะครับรถนำทางเรียกว่าก็ไม่มีปัญหาก็ครบถ้วนดีนะครับ
ครับ นะครบถ้วนนะไม่มีปัญหาครับเพราะว่าทางเทศบาลของเราโดย เฉพาะพวกรพปลนะครับแล้วก็ป้องกันของเราเนี่ยประมาณ สี่ถึงห้าสิบ นายเนี่ยก็จะดูแลเรื่องความปลอดภัยตามสี่แยกแยกต่างๆนะครับแล้วก็มีรถนำขบวนพร้อมด้วยก็มีรถพยาบาลนะหน่วยกู้ชีพอะไรเนี่ยพร้อมครับแต่รู้สึกว่าวันนี้จะไม่มีอุบัติเหตุอะไรนะเพราะว่า พวกพี่น้องนักปั่นของเราเนี่ยก็ปั่นกันอยู่ในระเบียบวินัยดีครับนะเพราะว่าวันนี้เราไม่ได้ปั่นแข่งเราปั่นเพื่อเฉลิมพระเกียรติก็ปั่นเพื่อความสนุกสนานนะ ขาแรงขาเล็กขาแรงเนี่ยที่ปั่นแรงๆเนี่ยก็วันนี้ก็มาขอขอร้องนะว่าปั่นไปแล้วก็ช่วยกันดู พวกที่ มือสมัครเล่นใหม่ฮะเพราะว่า สังคมจักรยานของเราเนี่ยผมว่าเป็นสังคมที่ดีมากนะเพราะว่าเราจะสังเกตว่าเวลาเราปั่นรถเนี่ยสวนกันตรงไหนเนี่ยก็จะทักทายกันยิ้มแย้มแจ่มใสนะก็มีสังคมจักรยานสังคมเดียวครับที่ผมสังเกตดูแล้วนะมีความอบอุ่นครับ
ครับผมเอาละครับสุดท้ายนี้อยากจะให้ฝากอะไรนิดนึงเกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆที่มีการจัดขึ้นนะครับของเทศบาลเมืองแสนสุขนะครับชักชวนเชิญชวนพี่น้องประชาชนครับ
ครับก็ เทศบาลเมืองแสนสุขของเราหลังจากที่วันนี้ไปแล้วนะครับก็จะเป็นวันที่ รู้สึกจะเป็นวันที่ที่สี่นะฮะที่จะมีการจัดการแข่งขัน รถทางเร็วนะความ บางแสน Thailand Speed นะครับในงานนี้ก็จะมีให้จักรยานนะครับมาได้ทำการปั่นนะครับแข่งขันประมาณสามสิบทีมนะทีมละสี่ สี่ สี่คนฮะ
ครับผม
ก็จะปล่อยกันทีเดียวเลยแล้วก็จะปั่นรอบ ที่ทางแข่งรถนะฮะก็เป็นหนึ่งเดียวครั้งแรกครั้งเดียวที่ให้จักรยานมาปั่นในทางแข่งรถทางเรียบที่ เขาสามมุกเรานะก็ขอเชิญชวนนะครับถ้าแฟนคลับจักรยานนะพี่น้องจักรยานก็มาชมกันได้นะครับก็จะ
ครับผม
มีพวกนักปั่นระดับแนวหน้าครับนะมาปั่นกันทีมละสี่ท่านนะครับ
นะครับรู้สึกกิจกรรมนี้จะเป็นวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ นะครับของงานบางแสน Thailand Speed Festival ก็มาร่วมกันเยอะๆนะครับเอาละครับสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับที่มาพูดคุยประเด็นนี้กับเราขอบคุณครับ ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวตอนนี้เรามาพูดคุยกับผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้กันดีกว่านะครับว่าเขารู้สึกอย่างไรและทำไมถึงเข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมตองนะครับมาจากศรีราชาครับ
โอ้มากันเป็นกลุ่มใช่ไหมครับ
เพื่อนมาจากกรุงเทพด้วยครับ
อืมทั้งหมดกี่คนครับในวันนี้
ครับ มาทั้งหมดสิบคนครับ
สิบคนนะครับทำไมครับถึงเข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ร่วมกับเทศบาลเมืองแสนสุขครับ
คือเพราะว่าเรารู้ข่าวมาประมาณสองอาทิตย์แล้วว่าที่นี่จะมีการกิจกรรมจัดกิจกรรมที่ดีๆนะครับเราก็อยากร่วมเพราะว่าเพื่อเป็นการโปรโมท เทศบาลแสนสุขแล้วไอ้ที่ที่ไอ้บางแสนนี่ด้วยนะฮะแล้วเราก็การขี่จักรยานเป็นกิจกรรมที่ดีสำหรับพวกเรานะแล้วก็อยากให้ส่งเสริมให้ทุกคนได้ร่วมกิจกรรมนี้ครับ
ครับผมแล้วก็ยังเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เป็นการเทิดพระเกียรตินะครับในหลวงของเราด้วยนะครับวันนี้ฟิตพอไหมครับกับการปั่นจักรยานกี่กิโลเมตรรู้ไหมครับ
อ๋อห้าสิบกิโลเมตรครับ
อ๋อนะครับฟิตไหมครับวันนี้โอเคไหมครับ
ครับ สู้ครับ <laughs> ครับผม
โซ่ครับผมโอเคสุดท้ายนี้อยากจะให้ฝากอะไรนิดนึงนะครับเกี่ยวกับกิจกรรมดีๆของเทศบาลเมืองแสนสุขที่เกี่ยวกับด้านกีฬาแบบนี้แล้วก็เป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์ร่วมกันนะครับเทิดพระเกียรติในหลวงของเราด้วยครับ
ครับเพื่อในหลวงของเรานะครับเรานะมีกิจกรรมดีๆได้ออกกำลังกายร่วมกันนะครับพบปะสังสรรค์ขอให้ทุกคนได้ร่วมกันทำกิจกรรมดีๆต่อไปนะครับ
ครับผมแน่นอนนะครับในวันนี้สังเกตได้ครับคุณผู้ชมครับว่ามีผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมกันเยอะเลยทีเดียว
ครับ
นอกจากนะครับจะมีพี่น้องประชาชนในจังหวัดชลบุรีแล้วก็ยังพี่น้องประชาชนจังหวัดใกล้เคียงใกล้ไกลมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยครับ
บางแสนแสนสุข สามมุกลือนาม ข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล เสียงของประชาชน ทุกคนนั้นมีความหมาย รวมพลังร่วมแรงร่วมใจ ร่วมกันสร้างสรรค์พัฒนา เทศบาลเมืองแสนสุข สุขทุกข์จะคอยเป็นหูเป็นตา สอดส่องดูแล ญหาแก้ไขเยียวยาปัญหาประชาชนห่วงใยปากท้องพี่น้องประชาชน มีผู้นำเน้นทำความดีมีวิสัยทัศน์ซื่อสัตย์ซื่อตรง เอาปรัชญาชี้นำทำงานสร้างมาตรฐานสารความมั่นคง ปณิธานผ่านความตั้งใจจะเคียงข้างรับใช้พี่น้องประชาชน เทศบาลแสนสุขยุคใหม่ใส่ใจรับใช้พี่น้องประชาชนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล เสียงของประชาชน ทุกคนนั้นมีความหมาย รวมพลังร่วมแรงร่วมใจ ร่วมกันสร้างสรรค์พัฒนา เทศบาลเมืองแสนสุข สุขทุกข์จะคอยเป็นหูเป็นตา สอดส่องดูแลปัญหาแก้ไขเยียวยาปัญหาประชาชนห่วงใยปากท้องพี่น้องประชาชน มีผู้นำเน้นทำความดีมีวิสัยทัศน์ซื่อสัตย์ซื่อตรง เอาปรัชญาชี้
ครับคุณผู้ชมครับใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับกว่าจะครบระยะเส้นทางในการปั่นจักรยานเริ่มต้นจากเทศบาลเมืองแสนสุขไปที่อ่างเก็บน้ำบางพระแล้วก็ปั่นกลับมาเทศบาลเมืองแสนสุขนะครับเดี๋ยวตอนนี้เรามาพูดคุยกับผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมจนกระทั่งปั่นกลับมาที่เทศบาลเมืองแสนสุขแล้วนะครับว่าเขารู้สึกอย่างไรบ้างตอนนี้อยู่ด้านข้างไมค์กี้แล้วครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึงครับ
ผมไพบูลย์ใจเฟื่องครับสังกัดทีมร่มไม้ทีมครับ
มาจาก ร่มไม้ทีมมาจากที่ไหนครับ
ก็อยู่ในชลบุรีเนี่ยแหละครับ
อยู่ในชลบุรีเป็นไงบ้างครับห้าสิบเอ็ดกิโลเมตร
ครับผม ก็สบายสบายเพราะของนี้เขาเคยปั่นกันอยู่แล้วใช่ไหมระยะนี้เคยปั่นอยู่แล้ว
อืม
แล้วอย่างนี้เขาแบบอำนวยความสะดวกดีมีรถนำมีทุกอย่างพร้อมอะครับ
นะครับใช้เวลากี่ชั่วโมงครับกว่าจะครบระยะเส้นทาง
อ๋อผมไม่ได้จับเวลาเท่าไหร่เพราะตามรถนำมาครับครับผม
ก็น่าจะประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงได้เนาะ
ไม่ถึงสามอะครับเต็มที่ไม่เกินสอง
อ่า
ครับผม
นะครับก็เรียกว่ายังมีแรงเหลืออยู่
ครับผมครับผมเพราะ
นะครับ และในเรื่องของการบริการในวันนี้นอกเหนือจากนะครับมีรถคอยบริการนำเส้นทางนะครับตลอดระยะทางแล้วยังมีการบริการอื่นๆนะครับในส่วนของเทศบาลเมืองแสนสุขอีกนะครับรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
ก็ดีครับมันได้มาตรฐานเกินมาตรฐานอย่างที่เคยจัดจัดกันมานะครับ
อืม
ถือว่าเราประทับใจมากพอใจมากครับผม
อืมมีหน่วยพยาบาล
ครับผม
มีอาหารทั้งตอนเช้า
ทุกอย่างเช้ามาถึงมาเร็วก็มีพร้อมใช่ครับผมครับ
นะครับ นะครับแล้ววันนี้ได้อะไรกลับไปบ้างนอกจากที่ได้ออกกำลังกายแล้วก็เทิดพระเกียรตินะครับในหลวงของเรา
ก็คือความประทับใจเรามีเพื่อนใหม่ๆหลายๆคนหลายๆกลุ่มยิ้มแย้มแจ่มใสกันคนที่ไม่เคยเจอนานๆก็มาเจอกันอย่างนี้ก็ดีครับโอเคครับ
ครับผมถ้ามีกิจกรรมแบบนี้จัดขึ้นอีกจะมาไหมครับ
โอ้ไม่พลาดครับ
ไม่พลาดนะครับเอาละครับวันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ
<chuckles> ครับผม ครับผมครับสวัสดีครับ
ก็เป็นความรู้สึกนะครับของผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ครับ ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวสารที่เกิดขึ้นภายในเขตเทศบาลเมืองแสนสุขกันครับ
รายการสวัสดีบางแสน
ไข้เลือดออกอันตรายที่เราไม่ควรนิ่งเฉยเพื่อตัวคุณและคนที่คุณรักมาร่วมมือกันป้องกันและกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายเช่นเปลี่ยนน้ำแจกันทุกสัปดาห์ ทำลายแหล่งน้ำขังเราควรร่วมมือกันโดยมีเทศบัญญัติเทศบาลเมืองแสนสุขเรื่องควบคุมแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ด้วยความปรารถนาดีจากเทศบาลเมืองแสนสุข สามารถเข้าไปดูวิธีการทำได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แสนสุขซิตี้ ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช สู้กับยุงไม่ใช่เรื่องยากคุณก็ทำได้จากวัสดุที่หาได้ง่ายๆภายในบ้านคุณเพียงคุณมีกระบอกฉีดน้ำน้ำยาล้างจานน้ำเปล่านำน้ำยาล้างจานผสมกับน้ำเปล่าแล้วบรรจุใส่กระบอกฉีดน้ำแล้วนำไปฉีดในที่อับภายในบ้านคุณหรืออีกหนึ่งวิธีเพียงคุณมีปี๊บใส่ขนมที่มีฝาปิดแล้วนำผ้าดำหรือถุงเท้าดำที่มีกลิ่นเหม็นใส่ลงไป แล้วนำปี๊บไปวางไว้ในบ้านที่เป็นมุมมืดๆตอนเย็นใกล้ค่ำแล้วเปิดฝาปี๊บทิ้งไว้แล้วตอนเช้าก็ทำการปิดฝาปี๊บแล้วนำปี๊บที่มียุงไปตากแดดจนตายเพียงเท่านี้คุณก็จะสามารถชนะยุงลายได้อย่างหายห่วงยังมีอีกหลายวิธีสามารถเข้าไปติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แสนสุขซิตี้ ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช ด้วยความปรารถนาดีจากเทศบาลเมืองแสนสุข
ปริมาณขยะในเขตเทศบาลเมืองแสนสุขมีปริมาณเฉลี่ยมากถึง เก้าสิบ ตันต่อวัน และมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นขยะประเภทพลาสติกและโฟม
เราเหลือเวลาเพียงแค่ ห้า ปีเท่านั้นสำหรับพื้นที่ฝังกลบขยะ ถ้าพวกเราไม่ช่วยกันลดหรือคัดแยกขยะ
โฟมเนี่ยทำมาจากพลาสติกหรือโพลิเมอร์ จะส่งผลโดยตรงต่อระบบประสาทส่วนกลาง มีผลต่อตับได้นะคะ บรรจุภัณฑ์ชานอ้อย บรรจุภัณฑ์จากทำจากวัสดุธรรมชาตินะคะ
โฟมเป็นภาชนะที่มีอันตรายนะครับ เพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วนะครับที่ชายหาดบางแสนเราจะต้องเป็นชายหาดที่ปลอดโฟม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ไม่อยากเอาชีวิตไปเสี่ยงกับมะเร็ง เลิกใช้กล่องโฟมบรรจุอาหารกันเถอะ ด้วยความปรารถนาดีจากเทศบาลเมืองแสนสุข โครงการรณรงค์ลดการใช้โฟมในชายหาดบางแสน
พวกเราบางสิบหมื่นจะใกล้กันมากขึ้น เทศบาลเมืองแสนสุขกับโครงการใหม่ บางแสน Wi-Fi City อินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูง ให้บริการฟรี ติดต่อสื่อสารกันได้ทุกที่ทุกเวลา บางแสน Wi-Fi City บริการใหม่ บริการฟรี บริการดีเพื่อชาวบางแสน
ชาวแสนสุขพร้อมจะสุขแสนไปกับเมืองแสนสุขหรือยัง พบปัญหาหรือต้องการร้องเรียนเพียงกด หนึ่งหนึ่งสามสอง โครงการสายด่วนจากเทศบาลเมืองแสนสุข เรายินดีรับฟังปัญหาและข้อร้องเรียนต่างๆ พร้อมให้บริการสาธารณะ รวดเร็ว ทั่วถึง สายด่วน หนึ่งหนึ่งสามสอง ทุกปัญหาเรามาร่วมกันแก้ เพื่อเมืองแสนสุขของพวกเรา
รายการสวัสดีบางแสน
จากการที่มีการจัดระเบียบชายหาดบางแสนนะคะที่เป็นที่พูดถึงกันมากแบบ Talk of the Town นะคะนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขนายณรงค์ชัยคุณปลื้มค่ะก็ขอชี้แจงเพิ่มเติมถึงการประสานงานของทุกๆฝ่ายก็คือ หนึ่ง การจัดระเบียบชายหาดบางแสนนะคะเป็นนโยบายของคณะรักษาความสงบแห่งชาติโดยมณฑลทหารบกที่ สิบสี่ เป็นผู้ร่วมดำเนินการหลัก สอง ฝ่ายปกครองนะคะโดยผู้ว่าราชการจังหวัดได้มอบหมายให้ในอำเภอเมืองเป็นผู้ร่วมดำเนินการประสานงานและ สาม เทศบาลเมืองแสนสุขเป็นผู้จัดการและให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับคณะทำงานรวมถึงการดำเนินการจัดระเบียบร่วมกับฝ่ายทหารและหน่วยงานดังกล่าวค่ะดังนั้นการทำงานของสามฝ่ายนะคะเป็นการร่วมมือกันอย่างดีประกอบด้วยการจัดระเบียบชายหาดบางแสนค่อนข้างที่จะเป็นระเบียบเรียบร้อยดีอยู่แล้วเว้นแต่ความหนาแน่นของเตียงผ้าใบแล้วก็แนวร่มมีมากเกินไปบดบังทัศนียภาพของชายหาดแล้วก็ไม่มีพื้นที่โล่งสำหรับนักท่องเที่ยวและประชาชนได้ใช้พื้นที่สาธารณะเพื่อพักผ่อนและทำกิจกรรมเท่าที่ควรทั้งนี้นายณรงค์ชัยนะคะยังฝากขอบคุณหน่วยงานทหารจากมณฑลทหารบกที่ สิบสี่ เป็นอย่างสูงที่รับทราบและเข้าใจในวิถีการท่องเที่ยวและการประกอบการของนักท่องเที่ยวชาวไทยของบางแสนและเข้าใจในวิถีการประกอบอาชีพของผู้ประกอบการชายหาดบางแสนอีกกว่า สองพัน รายทำให้การจัดระเบียบในครั้งนี้มีความเรียบร้อยไม่มีอุปสรรคมากนักนะคะซึ่งทางเทศบาลเมืองแสนสุขได้ทำความเข้าใจและก็แก้ปัญหาต่างๆได้เป็นอย่างดีค่ะและต้องขอขอบคุณมากๆต่อพ่อแม่พี่น้องผู้ประกอบการที่ส่วนใหญ่นั้นให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีซึ่งการจัดระเบียบในครั้งนี้ได้ทำเพื่อทุกฝ่ายให้ได้ประโยชน์ร่วมกันเทศบาลเมืองแสนสุขก็จะทำการต่อยอดในการพัฒนาการท่องเที่ยวให้เป็นระเบียบและให้บางแสนเป็นชายหาดที่น่าท่องเที่ยวตลอดไปนอกจากนี้นายณรงค์ชัยคุณปลื้มนะคะยังกล่าวอย่างหนักแน่นต่อทีมข่าวแสนสุขนิวส์นะคะถึงฐานคะแนนเสียงว่าจะมีผลกระทบหรือไม่หลังจากคณะรักษาความสงบแห่งชาตินะคะต้องหมดวาระไปเราไปฟังความรู้สึกของนายณรงค์ชัยคุณปลื้มนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขพร้อมๆกันเลยค่ะ
ฐานเสียงก็ถามว่าก็คงมีกระทบกระเทือนบ้าง แต่ว่าเราต้องพยายามอธิบายให้มากที่สุดประชาสัมพันธ์ให้ทราบว่าสิ่งที่เราทำตรงเนี้ยมันอาจจะมีกระทบในวันนี้แต่ในวันหน้าในระยะยาวเนี่ยเป็นผลดีกับทุกฝ่าย ไม่ใช่เฉพาะกับคนในท้องถิ่นอย่างเดียว เป็นคนนักท่องเที่ยวเข้ามาทางคนท้องถิ่นก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้น ซึ่งฐานเสียงโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมเป็นคนไม่ได้คำนึงถึงฐานเสียงเป็นหลักนะครับ เราทำงานเนี่ยเราเราเป็นในตำแหน่ง ข้าราชการการเมืองเนี่ยแน่นอนว่าเรามาจากการเลือกตั้งแต่ถามว่าถ้าเรามัวแต่กลัวเสียงเราคงไม่ได้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นไม่มีการพัฒนาเกิดขึ้นในหลายๆอย่างนะครับเพราะตรงนี้บอกตรงว่าไม่ใช่แค่บางแสนตลาดหนองมนที่เราไปจัดระเบียบการจราจรก็ได้รับการต่อว่าการต่อต้านจากคนพื้นที่เป็นจำนวนมากในการที่เราไปจัดระเบียบการจราจรทำให้เขาไม่สะดวกแต่ว่าเราทำเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ทำเพื่อความสะดวกสบายของผู้ใช้รถใช้ถนนเป็นหลักซึ่งผมก็บอกว่าหาดบางแสนไม่ใช่ของคนบางแสนอย่างเดียวไม่ใช่ของคนแสนสุขไม่ใช่ของคนชลบุรีแต่เป็นของทุกๆคนคนไทยแล้วก็แม้กระทั่งชาวต่างชาติด้วยเป็นที่สาธารณะหนองมนก็เช่นกันถนนสุขุมวิทไม่ใช่ของคนหนองมนอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเราพยายามสื่อสารว่าที่สิ่งที่เราทำเนี่ยเพื่อส่วนรวมแล้วก็ประโยชน์ได้ได้กันทุกฝ่ายนะครับก็ขอให้ทางคนท้องที่เข้าใจแต่ว่าถ้าไม่เข้าใจแล้วถือว่าเราทำหน้าที่ได้ดีที่สุดแล้วครับหลังจากทำเสร็จเทศบาลเราจะออกกฎใหม่ทั้งหมดนะครับในการที่จะเป็นปกติเนี่ยเรามีผู้ประกอบการเก้ากลุ่มบริเวณชายหาดทั้งหมดเกือบร่วมๆ สองพัน กว่ารายนะครับเราทุกคนเนี่ยจะมีจะมีทำบันทึกข้อตกลงร่วมกับทางเทศบาลโดยทางนายกเทศมนตรีเนี่ยเป็นผู้ที่มีอำนาจลงนามซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะมีการแก้ทั้งหมดไม่ว่าคล้ายๆกับเป็นใบอนุญาตนะครับใบอนุญาตประกอบกิจการที่นี่สมมติว่าล็อกผ้าใบตอนนี้สิบเก้าเมตรเราก็ต้องเขียนไว้เลยว่าบันทึกไปเลยว่าสิบเก้าเมตรถ้าเกินมาเนี่ยเราสามารถ สั่งพักใบอนุญาตหรือยึดใบอนุญาตได้อันนี้คือส่วนหนึ่งแล้วก็แม่ค้าประชาชนแม่ค้าด้วยนะครับถ้าเกิดทำผิดระเบียบ ขายสินค้าเกินราคาที่เทศบาลกำหนดนะครับมีการทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าทำพูดจาไม่สุภาพเรามีบทลงโทษหมดแล้วตรงนี้เราก็จะประกาศเป็นประกาศเทศบาลต่อไปแล้วก็ที่สำคัญผมคงไม่หยุดแค่นี้นะครับอาจจะต้องไปหารือกับทางจังหวัดชลบุรีซึ่งวันนี้ได้มีการพูดคุยกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีไปแล้วว่าอาจจะขอออกเป็นประกาศจังหวัดไปเลยซึ่งจะได้อำนาจสูงสุดจะได้ไม่จบอยู่ที่ผู้ท่านนายกเทศมนตรีท้องถิ่นอย่างเดียวซึ่งในอนาคตผมเองเราไม่ได้คาดหวังว่าเราจะต้องเป็นนายกตลอดไปเพราะฉะนั้นกฎเนี้ยเราถือว่าเราทำให้ประโยชน์ส่วนรวมได้ลงตัวแล้วนะครับกับทางคสช.แล้วก็ทางอำเภอเนี่ยเราทำการบ้านอย่างหนักโดยเฉพาะทางเทศบาลเนี่ยเราเราต้องวางแผนได้อย่างดีนะครับเพื่อที่จะปกป้องสิทธิ์ของแม่ค้าแล้วก็สิทธิของนักท่องเที่ยวเนื่องจากเราเป็นคนกลางเนี่ยเราคิดว่าเราทำได้สมบูรณ์แบบณช่วงนี้แล้วเพราะฉะนั้นเราจะต้อง เก็บตรงนี้เอาไว้เป็นสมบัติของประชาชนแล้วก็สมบัติของชาวบางแสนนะครับตรงนี้เองก็อยากจะประกาศไว้เลยว่าคงคงจะไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมแน่นอนนะครับ
ครับคุณผู้ชมครับระยะทาง ห้าสิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับในการปั่นจักรยานร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับเพื่อที่จะเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบเจ็ด พรรษา เนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวามหาราช นอกจากที่เราครับจะได้ในเรื่องของการทำกิจกรรมที่เรียกว่ามีประโยชน์ร่วมกันแล้ว ยังได้ส่งผลถึงสุขภาพของเราด้วย ต้องขอขอบคุณครับเทศบาลเมืองแสนสุขที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้กับเราได้เข้าร่วมกันครับ อยู่ในช่วงสุดท้ายแล้วครับกับรายการสวัสดีบางแสนของเรา อย่าลืมครับคุณผู้ชมที่มีเรื่องที่อยากจะร้องทุกข์ร้องเรียนหรือแนะนำครับ สามารถแจ้งผ่านรายการสวัสดีบางแสนของเราได้ ง่ายๆครับด้วยการส่งมาในรูปแบบของ เอส เอ็ม เอส ครับพิมพ์ ที บี เว้นวรรคตามด้วยข้อความแล้วส่งมาที่ สี่ สอง สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ ครับหรือว่าจะโทรมาที่สายด่วนเทศบาลเมืองแสนสุขก็ได้เช่นเดียวกันครับกดมาที่หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งหนึ่งสามสอง และในส่วนของหนังสือพิมพ์แสนสุขนิวส์ครับสามารถที่จะกรอกข้อความที่อยากจะร้องทุกข์ร้องเรียนหรือแนะนำแล้วก็ส่งไปได้เลยครับที่เทศบาลเมืองแสนสุขในสัปดาห์นี้ครับหมดเวลาแล้วครับกับรายการสวัสดีบางแสนของเราติดตามชมกันในสัปดาห์หน้านะครับว่าแม็กกี้นั้นจะมีกิจกรรมอะไรโครงการอะไรมาฝากคุณผู้ชมอีกวันนี้ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล